ซ้ายขวาเลยนะ
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ ครับผม เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลย คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับผม น้ำเงินทะเล สวยๆเลยครับคันนี้
คันก่อนคันก่อนก็สวยนะ
คันนี้ไล่มาเป็นทรงเชง มาเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งกัน อย่างแรกเลยเราเห็นชิวหน้าแต่งนะครับผม เขาไล่น็อตชิวหน้ามาหมดเลยนะ อันนี้มือเบรกเดิมซ้ายขวา ปลอกแฮนด์เดิม เบาะปาดมานะครับผมคันนี้ เดี๋ยวเบาะเราไปทำให้ใหม่ครับ ไล่ออกมาเป็นคอฟูอาคาปูวิกนะครับผม อันนี้ก็เป็นครอบแต่งนะครับ สวิงอาร์มแต่ง โช้คหลังเป็นไฮไลท์เลยเป็น GAZi แท้ไปเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ไมล์กำลังน้อยๆกำลังดีเลยไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะเบิ้ลสัก ห้าพัน รอบกันเมื่อกี้มือไปโดนสวิตช์ก็มียิงปงปังปงปังด้วยคันนี้ คันนี้นะครับ รายละเอียดอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ ก่อนส่งมอบรถเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำยาหล่อเย็นให้นะครับผม ของเหลวภายในเครื่องให้หมดเลย และเช็คระบบต่างๆ ท่านใดสนใจติดต่อรถได้ทางเพจ RR superbike นะครับผม หรือเซลล์ที่อยู่ออนไลน์นะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ